ก็สวัสดีพี่น้องช่องทาง YouTube ครับ ก็ห่างกันไปหลายคลิปครับมื้อนี้ก็ มีโอกาสนะครับ มีเวลา มาอัดคลิป ให้รับชมนะครับ เป็นจั่งใดน้อทางใด อัดเฟืองแล้วหรอบ่ครับทางนี้เบิดงานแล้วเด้อครับเด้อทางนี้ เบิดงานแล้วครับ เบิดงานแล้ว มื้อนี้ก็มาในหัวข้อที่ว่า ได้อัดได้น้อยแต่ละมื้อได้น้อยได้หลายบ่สำคัญนะครับ สำคัญที่ว่าเครื่องเราเฮ็ดงานมีประสิทธิภาพบ่ ก็คือ เครื่องอะมีปัญหาบ่นะครับ บ่แม่นว่า แข่งกันว่าเอาให้ได้หลายก่อนสำหรับผม ผมคิดว่า อัดจั่งใดก็ได้ ได้น้อยได้หลายช่างมันขอให้ ขอให้เราบ่ได้มีขอให้เครื่องบ่เพนะครับ เครื่องของเราของผมก็ ก็ปีนี้ก็บ่ค่อยมีปัญหาหยังหลายครับ ก็เมื่อวานมีปัญหาชุดมัดนะครับ แต่ชุดมัดนี่แต่เริ่มฤดูกาลแรกจนฮอดปัจ จนฮอด สิแล้วเพิ่งมามีเมื่อวานนี่ครับ เป็นงานเก็บนะครับ เก็บบางบางนะครับ ก็คือว่า ข้างนี้ครับข้างซ้าย อ่า มีด มีดบ่ตัดนะครับ มีดบ่ตัด แล้วก็ ใบโพธิ์ปากนกแก้วนี่ มัดปมเดียวนะครับ มื้อนี้ก็ทำการแก้ไขครับ ลอง เมื่อวานก็เบิดมื้อครับ แต่ว่าคือสิแก้บ่ยากง่าย แต่ก็บ่ง่ายนะครับ ก็ ขันซ้อนเขาเอิ้นซ้อนนะครับนี่ อาจจะเป็นซ้อนนะครับ ขันเข้ามาอีกให้มันรองรองใบโพธิ์นะครับ ผมก็บ่ได้เก่งนะครับ ผมซ่อมตามอาการนะครับ บ่ได้มี บ่ได้เก่ง เอ่อ ปานใดนะครับ ผมเท่าที่ผมรู้นะครับ ก็เกือบ เกือบคือกันนะครับ ปวดหัวเบิดมื้อคือกันครับเมื่อวาน สำหรับปีนี้ก็ จบที่ก้อนที่หมื่นนิดนิดนะครับ หมื่นปลายนิดนิด บ่ได้หลายลดหลายนะครับ ในราคา ที่ตัดกันเกือบทุก ทุกพื้นที่นะครับ ตัดตัดกันเกือบทุกพื้นที่นะครับ สำหรับผมได้น้อยได้หลายผมบ่สำคัญดอกครับ ขอแต่ว่ารถนี่เฮ็ดงานเต็มสูบคือว่าไปซุมื้อได้น้อยได้หลายช่างมันครับ เราไปเรื่อยเรื่อยบ่ปวดหัวบ่ต้องมาแก้งานแก้หยัง นะครับ แต่ว่าหน้างานปัญหานี่มีซุมื้อครับ รถก็มีซุมื้อแต่ว่า มันจะเป็นพวกหนวดกุ้งขาเขี่ยอิหยังประมาณนี้นะครับ หนวดกุ้งขาเขี่ยนะครับ ผมก็เอาอุปกรณ์ไปทุกอย่าง ก็อุปกรณ์ที่ผมเตรียมไปก็สิมีแม่แรงนะครับ แม่แรง โจะ เหล็กแป๊บ บักจก นี่นะครับ ประแจบล็อกนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ ยามขึ้นยามมันติดมันต่ำก็เอาไว้เหยียบขึ้นนะครับ สำหรับของผมนะครับ เหยียบขึ้น ก็ส่วนมากสิมีปัญหาก็มีปัญหาหนวดกุ้งนี่แหละครับ มันหัก แต่ว่าปีนี้ก็เปลี่ยนออกหลาย เกือบ เกือบทุกโตนะครับ ในสี่ห้าโตครับ ก็ของผมสำหรับปัญหาคือคานนะครับ คานตัวนี้ครับร้าวแล้วครับนี่ครับ เป็นรอย ถ้าพี่น้องอาจจะบ่เห็นนะครับ รอยร้าวแล้ว ก็ดึงไว้นะครับ สามหกมันต่ำนะครับ สามหกมันต่ำ สามหกมันต่ำ ก็เห็นราคาปีนี้ก็ท้อใจอยู่นะครับ รถก็หลายเขาก็เอาไปกินหลายคือกัน ก็บ่ว่ากันครับ ไผมักราคาใดก็อัดราคานั้นครับ ผมก็บ่ บ่ บ่สามารถไปตัดราคาเขาได้นะครับ จะบ่ตัดราคาไผนะครับ เอาที่เจ้าของเคยอัดก็คือว่าราคาส่ำที่เจ้าของเคยอัดนะครับ ครับ ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับ ถามไถ่พี่น้องครับ ก็บ่มีปัญหาหยังหลายครับ ปีนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ บ่ได้ปวดหัวคือปีที่ผ่านมา ก็หรือว่าเราก็บ่แน่ครับ เพราะว่าเราเคยอยู่กับเครื่องเนาะ เราอาจจะเดา เดาถูกจุดก็ได้นะครับ พี่น้องถ้ามี ถ้าอยู่โดนหลายปี มีประสบการณ์เขาก็สิรู้ปัญหาคือกันนะครับ แต่สำหรับมือใหม่ก็ปวดหัวแหน่เด้อครับเด้อ แรกแรกผมก็ปวดหัวคือกัน สำหรับมือใหม่ จักสิเดาตัวใดแหล้ว เครื่องเป็นจั่งใดมาจั่งใด แต่ว่าปีนี้ก็คือว่าราบรื่นอยู่นะครับ มีก็มีปัญหาหน้างานก็มีนะครับ บ่แม่นว่าบ่มีนะ มี แต่ว่าเราอะแก้ปัญหาเดา เดา เดาเอานะครับว่ามันน่าจะเป็นตัวนั้นตัวนี้ ก็แก้ปัญหาหน้างานได้เรื่อยเรื่อยนะครับ ปีนี้ สำหรับปีนี้ ที่เมื่อวานคือบ่จบงานก็คือผมได้ลากกลับมาบ้านคือชุดมัดนี่แหละครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ ทุกอย่างมันก็ย่อมมีผิดพลาดกันบ้างครับ สำหรับไผที่งานหลายก็สู้สู้เด้อครับเด้อ ทางใดก็ได้ แต่ทางผมคือสิจบงานก่อนปีใหม่ล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม